ใครเข้ามานะ
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยู่ไหน
ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ถ่ายเสร็จแล้วครับ
อันนี้กำลังกลับเหรอหรือว่าอะไร
เดี๋ยวจะกลับละขอเปลี่ยนเสื้อก่อน
ได้
ไป
ไว้เจอกันครับ
เดี๋ยวมานะไปเปลี่ยนเสื้อก่อนเดี๋ยวมาคุยด้วยโอเคเปล่า
สวัสดี สวัสดีคุณเลโอเร็ว
ห้ามหนีไปไหนนะ
ห้ามหนีนะ
นะพูดแล้วนะ
เออ แล้วเป็นชุดเสร็จแล้วเหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้เพิ่งเลิกกองครับ
นี่
ที่ไหนทำอะไรอยู่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้ เหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อยมาก
สนุกไหมสนุกไหมวันนี้
อะไรนะ
ถ่ายที่ไหนอะวันนี้สนุกไหม
ถ่ายที่ไหนโอก็ไม่รู้แถวรามอินทรา
อ๋อ กลับยังไงเอ่ยกลับยังไงครับ
ขับรถครับแต่ว่าเดี๋ยวนั่งคุยกับไต่ก่อน แล้วค่อยกลับ
อ๋อโห
แป๊บหนึ่งดีไหม
คุยได้ไหมอะคุยได้ไหม
ขอเลื่อนหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับ มาแล้ว
มีใครอยู่บ้างมีใครอยู่บ้างมีใครอยู่บ้าง
อยู่กันเต็มเลยเขาเพิ่งเลิกกองกัน
อยู่กันเต็มเลยเหรอ อืมสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะ
สวัสดีทุกโอโซนที่รักทุกคนนะครับ
<laughs> ทุกคนให้กำลังใจโอเร็วโอถ่ายซีรีส์มาน่าจะเหนื่อย ทุกคนต้องให้กำลังใจละ
ฮะ เนี่ยใช่โอมาเอากำลังใจเนี่ย
อืม ยากไหมเป็นไง
เสียงดังหน่อยนะคนเยอะ
ได้ได้ วันเสาร์ซีรีส์จบแล้ว
ใช่ใครยังไม่ดูใน AIS ยังไปดูทันนะครับ ยังเลย ไปดูได้ที่ AIS Play นะแนะนำ เวอร์ชัน Director Cut ชื่อว่า Our Love is Sick
อือหือ
จะบอกว่าคนที่ไม่ได้ใช้ AIS ก็คือโหลดแอปเฉยๆก็ดูได้นะครับ
ใช่จริงๆคนที่ไม่ใช้ AIS ดูได้นะครับ
ไม่เกี่ยวนะ มันก็เหมือน Netflix อะ
คนใช้แบบอะไรก็ดูได้หมดเลย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างวันนี้
ไม่เหนื่อยมาก
อะไรนะ
แล้ว
อะไรนะ
วันนี้ทำอะไรเรียนหนังสือเหรอ
วันนี้พี่สอบครับ
อ๋อทำได้ปะ
ทำได้สิระดับนี้ละ
อ่า ได้ทำ
ได้ทำ <laughs> ทำได้ต้องทำได้
อ่า
อาจารย์เขาบอกว่าให้เลือกทำ1 ใน 5 ข้อ พี่ก็ทำไป3 ข้อเลย เก่งจัด ถ่ายเยอะป่ะวันนี้ถ่ายกี่ซีนเลย
ฮะวันนี้ถ่ายไปซีนสองซีนครับ
ซีนยาวใช่ไหม
ก็นิดหนึ่ง โอหล่อไหมโอหล่อไหม
อืม อะไรนะ
ผมทรงนี้โอหล่อไหม
เฮ้ย ทรงเดียวกันปะเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะ เออทรงเดียวกันเลย ชอบไหมฮะชอบทุกคนชอบ เร็วทรงนี้เปล่า แล้วพรุ่งนี้ว่าทำอะไรอ่ะ
โอ้โอ้ก็นั่งคุยกับพี่ไต่ไง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
จริงๆก็ อ๋อพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้มีทำอะไรป่ะ
พรุ่งนี้สอบครับ แล้วก็ไปเรียน
สอบเหรอสอบอะไรอ่ะ
สอบ มันเรียกว่า วิชาอะไรสักอย่างมันเรียกยากมาก
<laughs> ยากป่ะอ่านหนังสือยัง
ไม่น่ายาก
สู้ๆทำได้อยู่แล้ว <laughs> มีพี่ฟุกกะล่อนสวัสดีครับ
พี่ฟุก
โหมันคอมเมนต์มันอ่านยากเหมือนกันนะ
มีพี่ฟุกกะล่อนมา พี่ฟุกมาด้วย อยากเห็นเม้น อยากให้เห็นเม้นเหมือนกันนะเห็นแล้วนะครับพี่ฟุก
สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะฮะ1,190 คน ทุกคนเป็นอากาศไปแล้วตอนนี้ ไม่ได้อ่านเลย <laughs> นี่แหละฮะโอโซนนี่คือจุดเด่นของพวกคุณนะครับ หยอกเล่นจริงๆก็อ่านอยู่ มองเห็นนี่ไงอ่านอยู่ครับ เป็นอากาศที่อยู่รอบๆตัวไง ได้ให้แบบ ให้ประโยชน์กับพวกเราด้วย ไง โอ้รีบกลับบ้านเปล่าเดี๋ยวกลับบ้านดึกนะ
ฮะ
กลับไงอ่ะ
ขับรถกลับครับ
นานปะใกล้ปะอันนี้ใกล้บ้านปะ
เดี๋ยวคุยกับพี่ไต่ก่อนนี่ไง
จะกลับกี่โมงอ่ะจะได้ ให้ไปก่อนไม่งั้นกลับบ้านดึกนะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง
ได้ทุกคน10 นาทีก็ได้ประมาณ10 นาทีเนาะ
คุยให้หายคุยให้หายคิดถึงก่อนวันนี้มาไม่เจอตอนแรกนึกว่าจะเจอ
ใช่ตอนแรกนึกว่าจะมีคิวเหมือนกันกลายเป็นไม่มี
ใช่ตอนแรกนึกว่าจะเจอ
ไม่ได้เจอเลย <laughs> มารับไต่ไปกินข้าวเร็ว กินข้าวตอนนี้อะฮะ น่าจะกินข้าวตอนนี้น่า จะบวมเลยฮะตัวบวม โอกินข้าวยังถามอาหารเย็นด้วยอาหารเย็นของกองมีอะไรครับ
วันนี้มีไข่เยี่ยวม้ากะเพราครับแล้วก็ มีปลา ปลาอร่อยมาก
มีปลา
อร่อยสุดๆสุดๆไปเลย
อุ๊ยอยากกินน่ะ ปลาทอดป่ะปลาสลิดทอดป่ะ
ใช่ปลาทอดน้ำปลามั้งถ้าโอจำ
ปลาทอดน้ำปลาเลยเหรอ
เรียกไม่ผิดใช่
เฮ้ย ทุกคนครับจุดเด่น
อืมอร่อยมาก
ที่ดีที่สุดของการออกกองก็คือการกินข้าวครับ เพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์ <laughs> อ้วนเด็กกินเยอะ
แล้วพรุ่งนี้พี่ไต่ไปไหน
พรุ่งนี้น่าจะอ่านหนังสือครับ สอบวันพุธไงต้องอ่านหนังสือก่อน
อ่า
ยังไม่ได้อ่านสักตัว
ตั้งใจอ่านนะ
ขอบคุณครับ
แล้วส่วนคนอื่นอ่ะไป ดูซีรีส์พวกเราด้วยนะ รู้ไหมใน
ใช่พรุ่ง
AIS พวกเธอ มันจะม
นี้ทาง ASP ออกแล้วนะ
ี Director Cut อ่ะใช่ ชื่อว่า Our Love is Sick ไม่ต้องใช้ AIS ก็ดูได้นะแค่โหลดแอปมา Our Love is Sick มันจะยาวกว่า
อืม ใช่
แบบเวอร์ชั่นสดช่องเก้าอะ
บางคนอาจจะงงว่าแบบใช้ค่ายอื่นจะดูได้ไหมจริงๆดูได้หมดเลย
ใช่แล้วมันก็ยาวกว่าเยอะมากๆแบบว่า
อืม
สนุกกว่าฟินกว่า มันกว่าทุกอย่าง
ไม่
ลองไปดู Director Cut Our Love is Sick
จริงๆ ไม่ จริง
ใน AIS Play จริง จะได้เห็นหลายๆคู่ด้วย
จริงๆเลยอันนี้จริงๆของจริง แค่แบบแค่ EP แรกก็ไม่เหมือนกันแล้วอะคนละ feel เลยอะใช่ไหม <laughs> ยังมีแบบคู่อื่นน้องน้องไทยน้องโปรด้วยที่มี Exclusive เฉพาะ
ใช
ใน AIS Play เท่านั้น
่ ไอหัวลูก ทุกคน อย่าลืมนะครับ
เออมันค้างแป๊บนึงนะฮะมันค้างแป๊บนึง
พี่ไต่ค้างอ่ะ เดี๋ยวสภาจะกลับแล้วนะครับ
มาแล้ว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  เห็นไหมเนี่ยเมื่อไหร่พี่แทนจะชัดเจนกับออยนี่ EP 11แล้วนะ
ก็เดี๋ยว12ก็รู้กัน เดี๋ยว12 ก็รู้กัน
คืออะไรนะอยากรู้จังเลย ทุกคนว่ามันจะจบยังไงฮะ
น่าลุ้นเนาะ
จบยังไงนะ ยากอะยากมาก เพราะว่า EP 11คือแบบ จบได้สุดยอดมาก <laughs> ใช่โออ่านหนังสือหรือยังพรุ่งนี้มีสอบนะ
ฮะ
อ่านหนังสืออ่านหนังสือหรือยังครับ
ยังเลยครับเดี๋ยวกลับไปอ่านนี่แหละ
ทันหนอ
อ่าน เนี่ยเดี๋ยวโอจะไปแล้ว
ชัวร์
อุ้ยโทรศัพท์จะตก
โอเค ได้รีบกลับเลย
ใช่รีบกลับไปอ่านหนังสือ
กลับได้เลยนะกลับได้กลับได้
อยู่คนเดียวได้ใช่ไหมไม่เหงาเนาะ
ได้ได้ได้ถึงบ้านแล้วบอกด้วย
ได้เลยครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
เจอกันครับ
กลับบ้านดีๆนะ
ได้เดี๋ยวถึงก็บอก
ถูกต้องเฉียบ